หนังสือเรื่อง เซน Story นิทานธรรมสะกิดใจ ผู้เขียน ชุติปัญโญ สำนักพิมพ์อัมรินทร์ธรรมะ
ถอยหลัง เพื่อก้าวไปข้างหน้า ชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังซ่อมกำแพงรอบๆบ้านของตนที่ทรุดตัวลงเพราะฝนตกหนัก ขณะที่กำลังขุดข้างๆกำแพง เสียมก็ไปกระทบเข้ากับวัตถุอย่างหนึ่ง พอเปิดออกดูจึงรู้ว่าเป็นห่อเงินที่บรรพบุรุษได้ฝังเอาไว้ ครั้นได้เงินมา ชายหนุ่มกลับรู้สึกกังวลที่จะนำเงินเหล่านั้นไปใช้จ่าย กระทั่งเกิดความรู้สึกกลัวที่จะมีเงินไว้ในครอบครอง เกรงว่าจะมีคนรู้แล้วมาปล้นชิง ทำให้เขาถึงกับนอนไม่หลับติดต่อกันหลายคืน เมื่อเป็นเช่นนี้ เขาจึงตัดสินใจนำเงินที่มีอยู่ไปหาอาจารย์ที่ตนเองนับถือที่วัดในหมู่บ้านเพื่อขอคำปรึกษา เมื่อพบอาจารย์แล้วจึงได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ท่านฟัง แทนที่อาจารย์จะให้คำปรึกษากลับกล่าวเหมือนตำหนิว่า นี่แหละที่เขาเรียกว่ามีเงินแต่ขาดปัญญา นั่นก็เท่ากับว่ายังเป็นคนจนอยู่เหมือนเดิม หมายความว่าอย่างไรครับอาจารย์ ชายหนุ่มถามด้วยความสงสัย ช่างไม่รู้อะไรเลย เงินที่เธอมีอยู่นั้น แม้จะมากมายสักเพียงใด แต่หากขาดปัญญารักษาและใช้จ่ายอย่างถูกทาง ไม่ช้านาน เงินเหล่านี้ก็จะหมด หนำซ้ำเจ้าของเงินอาจต้องเคราะห์ร้ายเพราะเงินเหล่านี้ แล้วผมควรทำอย่างไรดีครับ ชายหนุ่มถามเพื่อต้องการทางออกที่ดีกว่า ง่ายนิดเดียว เธอไปหาปัญญาให้เจอเสียก่อน แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง อาจารย์กล่าวเพียงเท่านี้ก็ลุกจากที่นั่งเพื่อไปทำธุระอย่างอื่น โดยไม่สนใจว่าคนที่มาหาจะคิดอย่างไรกับคำตอบที่ท่านมอบให้ เมื่อชายหนุ่มได้ฟังเช่นนั้น ก็สรุปเอาเองว่า ปัญญาคงจะมีขายตามท้องตลาดทั่วไป จึงเดินเข้าไปในตลาดแล้วถามหาซื้อปัญญาจากคนที่อยู่ในตลาดทั้งหมด แต่ก็ไม่มีใครขายให้เขาแม้แต่คนเดียว ในขณะที่กำลังอับจนหนทาง ชายหนุ่มเห็นพระรูปหนึ่งที่ดูน่าเลื่อมใส เขาคิดว่านักบวชท่านนี้คงจะมีปัญญาขายให้แน่นอน จึงเดินตรงเข้าไปหาพร้อมกับกล่าวว่า อาจารย์ครับ ผมขอซื้อปัญญาหน่อย ท่านมีปัญญาขายให้กับผมไหม ฝ่ายภิกษุเมื่อได้รับฟังคำถามของชายหนุ่ม ก็รู้ได้ในทันทีว่าชายคนนี้ไม่รู้จักคิดด้วยตนเอง และด้วยความเมตตาของท่านที่ต้องการจะชี้ทางสว่างแก่เขา นักบวชผู้ใจดีจึงกล่าวขึ้นว่า สิ่งที่เธอต้องการนั้นฉันมีอยู่แล้ว แต่ว่ามันมีราคาที่แพงมาก เกรงว่าเธอจะสู้ราคาไม่ไหว แพงเท่าไหร่ผมก็ซื้อครับ ขอเพียงท่านขายให้ ถ้าอย่างนั้นหากเธอต้องการปัญญา ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไร ก็ให้ใช้วิธีเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆ ด้วยการก้าวไปข้างหน้า3ก้าว แล้วถอยกลับหลังอีก3ก้าว ให้ทำอย่างนี้ทุกครั้งที่เจอเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วปัญญาก็จะเกิดมีแก่เธอ ชายหนุ่มได้ฟังดังนั้น ก็แสดงอาการไม่ค่อยสนใจในสิ่งที่ท่านพูด เขารู้สึกว่ากำลังโดนหลอก จึงทำทีเป็นเฉยเมย ฝ่ายอาจารย์เมื่อเห็นปฏิกิริยาที่ปรากฏผ่านใบหน้าและท่าทีของชายหนุ่ม ก็รู้ได้ทันทีว่าเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่สอน จึงกล่าวขึ้นว่า ดูเธอไม่เชื่อในสิ่งที่ฉันพูด ถ้าเช่นนั้นให้นำสิ่งที่พูดในวันนี้ไปลองปฏิบัติดูก่อน แล้วจะรู้ว่าสิ่งที่พูดนั้นเป็นความจริง อย่าลืม ก้าวไปข้างหน้า3ก้าว แล้วถอยกลับหลังอีก3ก้าว ในทุกครั้งที่เจอเหตุการณ์ต่างๆ ให้ระลึกรู้สัก3รอบ แล้วปัญญาจะเกิดแก่เธอ หลังจากที่พูดคุยกันพอสมควรแล้ว ชายหนุ่มก็ลากลับบ้าน แม้จะไม่ได้คำตอบว่าปัญญาคืออะไร แต่เขาก็รับปากว่าจะปฏิบัติตามคำสอน แม้ไม่รู้ว่าปัญญาจะเกิดขึ้นได้อย่างไรก็ตาม
แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม